ครับทุกคนที่ผม Feckter คลิปนี้ก็จะมารีวิวอะไรอะ Sode no Shira อะไรวะ ยูคิอ่ะน่าใช่เนาะ ไม่ใช่เวกกับตัววีครับผมนั่นแหละมี25 mastery นะ และ stat ที่ใช้ก็จะเป็น magic เหมือนเดิมนะ มา skill แรกจะเป็น White Ripper ใช่ไหม โอเค ฮึด โป้งนี่เหมือนการแบบสร้างน้ำแข็งเหมือน My Hero เลย <laughs> แบบเหมือนโทโรเกียอ่ะผมจิ้มทีนึงนำมาอยู่ที่ 4,200 เนาะอันนี้มันไม่ตาม cursor มานะมันตามหน้าตรงที่เราหันเนาะถ้าผมชาร์จ damage อยู่ที่เท่าไหร่นะ ประมาณนี้พอละพ่ง 5,750 เนาะเนี่ย การแข่งศัตรูเอาไว้หนีได้ เลยทีเดียวเนาะแบบหนีได้ดีอ่ะ <laughs> มา ครับผมต่อไปจะเป็น skill E เนาะจะเป็น White Fox เหรอ อะไรอะกบสีขาวชื่อไม่ใช่ไม่ใช่กบไม่ใช่กบ <laughs> งึด อะไรอะมันคืออะไรอะเดี๋ยว skill ไว้เดินทางเหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นไว้เดินทางแบบไว้หนีเนาะ รู้สึกว่าเวลากดแล้วเมื่อกี้นะไหนอะใช่แหละ รู้สึกว่านี่ ยังไงอะ แบบวิ่งเร็วขึ้นนี่ทุกคนถ้ากดก็จะมี damage ด้วยนะ200กว่า เนี้ยต่อไปจะเป็น skill R นะผมจะเป็น White Moon ใช่หรอวะ พระจันทร์สีขาวอะ อ๋อ การสร้างอะไรขึ้นมาวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอลังการงานสร้าง เดี๋ยว นี่คนอ่ะเดี๋ยวผมกดเลยพง 4,100 4,102 รอบเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมลองจิ้มเลยเดียวดีกว่าฮึดพง 3,200 นี่ขนาดจิ้มเดียวเนี่ย โคตรเอาเรื่อง อ่ะผมลองจิ้มช้าแล้วก็พง เฮ้ยโดนตรงข้างด้วยอ๋อเฮ้ยผมชอบ skill นี้ว่ะ มาต่อไปจะเป็น skill C นะจะเป็น White Tree เหรอต้นไม้สีขาวใช่ไหม โพ่ง 2,250 ทำไมเบายังวะ เป็นไงเดี๋ยวมีลูกเล่นแต่กูไม่รู้ เดี๋ยว นะเอ้จ้า 2,200 แรงใช้ได้เอ๊ะ ต่อไปผมจะเป็น 6x จะเป็น White Moon Cutter ก็คือ skill R ชุบแป้งทอดแหละ โอ้ยเอ้ยอันนี้ผมกดค้างนะแต่ว่ามันไอ้นี่เลยอะ มีอะไรที่มืออีกอะ อ๋อคือกดค้างแล้วอ๋อเหมือนการแช่แข็งแล้วก็ปล่อยพลังไปเอ้ยเอ้ยโคตรเอาโคตรเอาสุดยอด อุชา skill ส่วนใหญ่เป็นแบบเอ้ยสุดยอดเลยมันอลังการเกินไปว่ะไปคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงนี้สำหรับนี้ใครชอบอย่าลืมกด dislike กดไลค์กดแชร์ให้กูด้วยนะจ๊ะ นะไอพวกกด dislike ทั้งหลายพวกขี้อิจฉาตาร้อนนะไอพวกแบบ144 sub อะเออ